จะมีความบริสุทธิ์สะอาดซื่อตรงดังพระองค์ เราจะมีความเมตตากรุณาที่เฉียบขาดดังพระองค์ พุทโธเมนาโถ พระพุทธเจ้าเป็นที่พึ่งของเรา ธัมโมเมนาโถ พระธรรมเจ้าเป็นที่พึ่งของเรา สังโฆเมนาโถ พระอริยสังฆเจ้าเป็นที่พึ่งของเรา ธรรมะไม่ต้องแปล โยโส ภะคะวา อะระหังสัมมาสัมพุทโธ สวากขาโต เยนะภะคะวะตาธัมโม สุปฏิปันโน ยัสสะภะคะวะโต สาวกสังโฆ ธัมมยังภะคะวันตังสัทธัมมังสัสสังฆัง อิเม สกาเลหิยะถาระหังอโรปิ อิอภิปูชยามา สาธุโน ภันเต ภะคะวาสุจิราปรินิพุตโต ปิ ปัจฉิมาชนะตานุกัมปมานัสสา อิเมสกาเล ตามปนาการพุเตปฏิ นา โต อัมหากังเทขลตังหิตาย สุขายา อะระหังสัมมาสัมพุทโธ ภะคะวา พุทธังภะคะวันตังอภิวาเท มิ สวากขาโต ภะคะวะตา ธัมโม ธัมมังนัมสสามิ สุปฏิปันโน ภะคะวะโตสาวกสังโฆ สังฆังนามามิ หันธรรมยังพุทธสาภะคะวะโตปุพพาคณมกรังกโรมเส นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ หันธรรมยังพุทธานุสตินยังกโรมเส ตังโคบานาภะคะวันตัง เอวังกรยาโนกิติสัทโทอภุกาโต เอติปิโส ภะคะวะอะระหังสัมมาสัมพุทโธ เวชาจารณสัมปันโนสุขโตโล วิโต อนุตตร ปุริสธรรมสารติสัต เทวมนุสสานังพุทโธภะคะวะติ หันธรรมยังพุทธาภิกิติงกโรมเส พุทธวาลหันตวลตาธิคุณาภิยุโต สุทธาภิยานกรุณาหิสมาคตันโต โหเทสิโยสุชญตังกมลวสุโร วันทามหังตมะ นังศิลสาสินเหนทัง พุทโธโยสัมปปานินะสรณังเขมมุตตมัง ธรรมานุสติฐานังวันทามิตังสิเลนะหัง ทัสสะหัสสมิทาโสวา พุทโธเมสามิกิสโร พุทโธทุกขาสขาตาจาวิทาตาจาหิตสเม พุทธัสสะหังนิยาเท เม สรีรัญเชวิตันจิทัง วันทั โดหังจริสามิ พุทธัสเสวสุโพธิตัง นาทิเมสรณังอัญญัง พุทโธเมสรณังวรัง เอเตนะสัจวัชเชนะ วันทายังสัตถุสาสเน พุทธังเมวันธมาเนนะ ยังบุญยังปสุตังอิทา สัพเพปิอันตรายาเม มาเหสุงตัสสเตสสัง
กายเยนะวาจายวเจตสวา พุทเทกุกมังปะกตังมยายัง พุทโธปฏิคันหันตุอจยันตัง การันตเรสังวริตุงวะพุทเท
อันธมยังธมานุสตินยังกโรมเส สวากขาโตภควตาธัมโม สันเทติโกอาคาลิโกเอหิปัสสิโก โอปัญญิโกปัจจทังเวทิตาโพเวนโยเหติ หันธรรมยังธรรมาภิกิติงกโรมเส สวากขาตตาทิคุณโยควเสนะไสโย โยมัคคบากปริยันติวิโมกขเพโท ธัมโมกุลกปัตนาตถาธาริธาลี วันทามหังตมระวรธรรมเมตัง ธัมโมโยสัมปปานินังสรณ เขมมุตตมัง โพธิญาณุสติฐานังวันทามิตังสิเลนัง ธัมมัสสะหัสมิทาโสวะ ธัมโมเมสามิกิสโร ธัมโมทุกขาสขาตา มิทาตาจาหิตสเม ธัมมัสสะหังนิยาเท มิสรีรันเชวิตันจิทัง วันทันโตหังจริสามิ ธัมมัสเสวสุธัมมตัง นาทิเมสรณังอัญญังธัมโมเมสรณังวรัง เอเตนะสัจวัชเชนะ วันทยังสาธุสาสเน ธัมมังเมวันดมาเนนะ ยังบุญยังปสุตังอิทา สัพเพปิอันตรายาเม มาเหสุงตัสสเตสสะ
กายเยนะวาจายวเจตสวา ธัมเมกุกมังปะกตังมยายัง ธัมโมปฏิคันหันตุอาจยันตัง การันตเรสังวริตุงวะธัมเม
หันตมยังสังขานุสติเดยังกโรมเส สุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆ โอชุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆ ยายปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆ สามีจิปฏิปันโนภควโต สาวกสังโฆ ยะทิทังจตาริปุริสยุคานิอัตถปุริสปุคนา เอสะภควโตสาวกสังโฆ อาหุนายโย นายโยทักขินายโยอัญชลิกรณิโย อนุตตรังปุญญเขตังโลกัสสติ หันธรรมยังสังฆาภิกิติงกโรมเส สัทธัมมโชสุปฏิปติคุณาทิยุโต โยธัมปิโทอริยปุคคลสังฆเสโท เสราทิธรรมบวราสยกายจิตโต วันทามหังตมริ นคนังสุสุทังสังโฆโยสัพพปานินังสรณังเขมมุตตมัง ตติยานุสติฐานังวันทามิตั งสิเลนะ สังฆาสหัสมิทาโสวา สังโฆเมสามิกิสโร สังโฆทุกขาสขา จาวิทาตาจาหิตสเม สังฆาสหังนิยาเทมิสริรันเชวิตันจิทังวันทันโตหังจริสามิ สังฆโสปฏิปันนตังนาติเมสรณังอัญญังสังโฆเมสรณังวรัง เอเตนะสัจวัชเชนะ วันทยังสัตุสาสเน สังฆังเมวันดมาเนนะ ยังบุญยังปสุตังอิทา สัพเพปิอันตรายาเม มาเหสุงตัสเตสสะ
กายเยนะวาจายวเจตสวา สังเคกุกมังปะกตังมยายังสังโฆปฏิคันหันตุอาจยันตัง การันตเรสังวริตุงวสังเค
อันธรรมยังอติตามปัจเวคณปะทังปนามเส อัจฉมยาอปัจเวคิตวา ยังเจียวรังปริปุตัง ตังยาวาเทวาสิตัสสะปฏิฆาตายา อุณหัสสะปฏิฆาตายา ดังสมากสวาตาตัมปสินิงสัพพสัมสานังปฏิฆาตายา ยาวาเทวาหิริโกบินาปฏิชาตนาทัง อาชมยาอปจเวคิตวา โยบินดาปาโตปริพุโต โสเนวันทวายนมัทายนมันดัน ยนวิภูสนายา ยาวะเทวะอิมาสกายาสติติยา ยวิหิงสุปรติยามรมจริยานุขายา อิติปุรานันจะเวทนังปฏิหัง มินาวันจะเวทนังนะอุปาเทสามิ ยาตราจะเมภเวสติอนวัสตาจะปัสวิหารโรจาติ อาชมยาอัมปจเวคิตวา ยังเสนาสนังปริปุตังตังยาวาเทวาสิตัสสะปฏิฆาตายา อุณหัสสะปฏิฆาตายา ดังสมากสวาตันตัมปสินิงสัมปสัมปัสสานังปฏิฆาตายา ยาวาเทวาอุโตปริสยาวิโนทนังปฏิสันรานรามทัง อาชมยาอัปจเวคิตวา โยคิลานปัจจยเพสัชบลิคาโรปริปุโต โสยาวาเทวาอุปันนานังไวย ภาติกานังเวทนานังปฏิฆาตายา อัพยาปชาปรมตายาติ นาเป็น หกสิบเก้า อันตมยังตรพัญญนาพุทธมังคราคาทายโย พนามเส สัมพุทโธ ทิปะทังเส โท นิเสนโน เจวมา จิเม โกนทัญโย ปุพพา เค จา อาคณยเย จักาสโป สาริบุตโต จะทาคิเน หารติเย อุปาริจัง ปัญชิเม ปิจาอานันโท พ ยัมเพ จะขวัมปเต โมคคัลลาโน จะโอ ตาเร อิสาเนปิจารา หุโร อิเมโคมังคารังพุทธัง สัพเพ อิทา ปเต ติตา